สวัสดีสาวกเกรียนเนอร์ทั้งหลายพบกับผมคิมมี่มาละจ้า ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะครับผม วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์คลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปี 2560 จะทำให้มันอลังการทำไม ปีที่ผ่านมาในปี 2559 เนี่ยเราก็ได้ผ่านอะไรกันมาเยอะมากนะฮะทั้งการเปลี่ยนรูปแบบจากการที่ทำเป็นรายการก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอแบบเป็นเฉพาะเฉพาะไปได้มีโอกาสร่วมงานกับยูทูบเบอร์หลายท่านมีประสบการณ์ใหม่ๆมากมายเรียกว่ามาไกลกันมากนะฮะซึ่งผมคิดว่าเพื่อที่จะเป็นการขอบคุณให้กับพวกเขาเหล่านั้นรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งผู้ติดตามหรือคนคอมเมนต์ต่างๆคลิปวิดีโอต่างๆที่ผมทำผมเนี่ยอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้เราก็เลยทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับผมนั่นก็คือการประกาศรางวัล KimmY Awards รางวัล KimmY Awards นั้นเป็นรางวัลที่ถ้าพูดกันตามตรงจริงๆก็คือไม่ต้องมีก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีผู้สนับสนุนไม่มีผู้ที่ติดตามหรือแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ที่มาร่วมงานกับเราจนทำให้เราพัฒนาจนถึงตอนนี้นะครับถือซะว่าเป็นการประกาศเกียรติคุณให้กับพวกคุณก็แล้วกันนะดีใจไหมฮะ โดยที่รางวัลของ KimmY Awards มีทั้งหมด 7 สาขาด้วยกันเย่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 เราไปดูกันว่าใครที่เข้าชิงรางวัลอะไรบ้างและใครได้รางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับผม เอาละครับเราก็มาถึงรางวัลแรกนะฮะของ KimmY Awards นะครับรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับการให้มากๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในช่องของผมบ่อยครั้งมากๆนะฮะนั่นก็คือรางวัล REACTION ยอดเยี่ยม รางวัล REACTION ยอดเยี่ยม เหี้ยเต็มเลย โจน คิมมี่ตู้ สำหรับรางวัล REACTION ยอดเยี่ยมได้แก่คลิป เล่นอะไรไม่เล่นมาเล่นเกมผีใน VR ก็ต้องบอกกันตามตรงนะฮะว่าคลิปนี้นี่มันเป็นคลิปที่หลอนที่สุดแล้วในชีวิตผมแค่เล่นเกมผีเนี่ยก็กลัวจะตายห่าอยู่แล้วนะฮะและยิ่งมาเจอการเล่นแบบระดับ VR นี่ก็ทำให้ผมนี่แบบ เฮ้ยขอเสียงปรบมือให้กับคลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับรางวัลต่อไปนะฮะเป็นรางวัลให้กับคลิปวิดีโอที่เราตั้งใจมากนะฮะผมก็ตั้งใจทำทุกคลิปนะฮะตั้งใจเต็มที่มากๆเลยแม้ว่าบางคลิปมันออกมาเนี่ยมันจะไร้สาระก็ตามนะครับ <laughs> ก็มีหลายคลิปวิดีโอเหมือนกันที่เราต้องการที่จะนำเสนอเรื่องของประเด็นต่างๆมากมายนะฮะที่เกี่ยวข้องกับสังคมนั่นก็คือรางวัลคลิปสร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน รางวัลคลิปสร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ทำรายการต่อกดคลิกปั๊บ
ไลค์อยู่หลายล้านเพราะศรัทธาขนาดสรยุทธ์ยังเอาไปออกเลยนะเวลาลงคลิปเราก็ให้แหล่งที่มาเป็นเครดิตทิ้งท้ายว่าเราได้มาจากใคร
โดยวางแขนซ้ายลงคู่แขนขวาตั้งสันมือและแขนขึ้นมือทั้งสองแนบชิดแบบประนมมือก้มศีรษะลงโดยให้หน้าผากจรดสันมือ และคลิปวิดีโอที่ได้รางวัลคลิปสร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนั่นก็คือคลิปวิดีโอ วิธีเติม Steam Wallet ฉบับไร้บัตรและบัญชีแบบไม่ได้สปอนเซอร์ เป็นคลิปวิดีโอที่ผมไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะเป็นการทำแบบสดๆเลยใช้เวลาในการถ่ายทำนี่อยู่ประมาณ1ชั่วโมงแต่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ทำออกมาแล้วก็ค่อนข้างภูมิใจพอสมควรนะฮะในการทำคลิปนี้ออกมานะฮะแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะฮะก็หวังว่าพวกมึงจะซื้อเกมแท้กันนะครับผม <laughs> สำหรับรางวัลนี้นะครับก็เป็นรางวัลที่ผมจะมอบให้กับเกรียนรับเชิญเรียกว่ามีสีสันที่ดีมากๆเลยนะฮะกับรางวัลเกรียนรับเชิญแห่งปี รางวัลเกรียนรับเชิญแห่งปี
ช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้างแบ่งจนกูง่วงแล้วเนี่ย ตี 3แล้ว
ปลุกความฮึกเหิม
ถ่ายถึง6 โมงเช้ากูก็ไหว
เนี่ยผมยกย่องแบบเป็นปรมาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวคุย
ไม่คุณพูดต่อไป
แป๊บนึงไปทำอะไร
คุณพูดกันเดี๋ยวคอแห้ง
Acting โอ้โห ทำเจ็บทำปวดทำเหงื่อไหล
ภาคเนี่ยคือในหนึ่งทีมเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ8คนคืออาจจะชาย3หญิง5ชาย4หญิง4
ชาย4มีเกี้ยว
เวลาภาคไปก็สู้ไป
เดินไปสัก
ธรรมชาติที่สุดสังเกตดูจากหัวนะครับหัวเขานี่เหมือนกับราที่ขึ้นอยู่ตามโขดหิน ดูนะเป็นไงบ้างครับเจมส์
และผู้ที่ได้รับรางวัลเกรียนรับเชิญแห่งปีก็คือ คุณ เบลขอบสนามเย้ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณเบลมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันนะครับผมเป็นอะไรที่ดีใจมากๆนะฮะตั้งแต่วันแรกที่เราได้คุยกันจนวินาทีที่คลิปวิดีโอออกอากาศออกมานะครับก็ประทับใจสุดๆนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับคุณเบลนะฮะแล้วมีโอกาสเราคงได้ร่วมงานกันอีกอย่างแน่นอนที่สำคัญนะฮะก็อย่าลืมไปติดตามเพจของเขาด้วยนะครับแล้วก็คนที่ติดตามเพจขอบสนามหรือว่า YouTube ช่องขอบสนามนะครับก็มาติดตามกูด้วยนะครับ เอาละฮะแล้วก็มาถึงรางวัลที่ยิ่งกว่ารางวัลเมื่อกี้นะฮะเพราะว่าเป็นรางวัลของเกรียนที่ไม่ได้รับเชิญ <laughs> เอาง่ายๆก็คือผมไปหาเขาแล้วก็ไปถ่ายเขาเลยนะซึ่งรางวัลนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าพี่คนนี้ก็มาด้วย รางวัลพี่คนนี้ก็มาด้วย
โอ้ ไม่เอาน้ำเอาดิ เป็นคนจิตใจดีข้าวมาให้เพื่อนแบ่งปันใช่ผมดีมากสมมติ
ยี่ห้อไหนเนี่ย
วาซาบิสด
อุ้ยแบบขึ้นมาก
เอาละครับเขาก็ดื่มน้ำเสร็จแล้วเขาบอกว่าอ้าวต่อ
ออกไป
แล้วคนดูหน่อยแล้วโอ้ หน้าพี่ดูมีความสุข
Let me watch me let me
โคตรฮานะครับที่มาขอถ่ายรูปก็เราก็ไม่กล้าเล่นนะฮะเพราะถ้าเล่นเยอะเอกจะมาด่ากูทีหลังนะ <laughs> ยิ่งให้เอกด่านี่กูชีวิตกูไม่เหลือเลยฮะ เป็นอะไร อร่อย อร่อย ฉุนมาก
และสำหรับรางวัลพี่คนนี้ก็มาด้วยได้แก่ โอ้นะครับผม คุณ เค ThisKK ครับผม คุณเคจะดีใจกับผมไหมครับ <laughs> ก็หวังว่าคราวหน้าจะมาเข้าชิงในรางวัลเกียนรับเชิญนะครับไม่ใช่รางวัลนี้ <laughs> สำหรับรางวัลต่อไปนะฮะเป็นรางวัลที่มอบให้กับ Catch Phrase ออกสำเนียงชัดๆนะครับ Catch Phrase น้ำลายกระเด็นแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ต่างๆสมมติอย่างคุณเบลขอบสนามเขาจะมีขอบสนามท็อป 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 สุดยอดคลิปวิดีโอของ KimmYKuNG หากดูและชอบใจ มันได้ชื่อว่าเป็นประโยคติดหูที่ใครก็จำได้ซึ่งรางวัลนี้มีชื่อว่าวลีเด็ด The Best of จดจำ รางวัลวลีเด็ด The Best of จดจำเขาก็เลยตะโกนไปเพื่อที่จะให้แม่ค้าได้ยินป้าครับ ผมขอบะหี่แม่งใส่กระเจี๊ยวเทียมครับสิ่งที่ผมทำก็คือ เรียบร้อยครับกับเมนูที่ชื่อว่าบะหมี่เผ็ดร้อนเกาหลี
เป็นอะไรเนี่ยเกาหลี
แปดเปื้อน
แปดเปื้อน ตัวคนไม่โทษตัวเองและโทษเกมทำไมเพื่อนแปดเปื้อนแปดเปื้อน สังคม
พี่ดูมีความสุขมากเลย
โหยหาความรักความเมตตา
ตาที่จริงใจ
โหยหา
เข้าไปใน Steam เลย เปิดเว็บ Steam ขึ้นมา เข้าไปที่คำว่าเกม นี่เลือกที่คำนี้ เปิดใช้รหัส Wallet Steam ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ Redeem a Steam Wallet Code และรางวัลวลีเด็ด The Best of จดจำในปีนี้ได้แก่ แป๊บนึงนะ เอาอันนี้จริงเหรอ มันคือประโยคที่ชื่อว่าโหยหาความรักความเมตตา
โหยหาความรักความเมตตา
อย่าสงสัยว่าทำไมถึงเป็นที่จดจำนะครับ ก็คิดว่าถ้ามีประโยคอื่นก็คอมเมนต์กันมาดูแล้วกัน <laughs> สำหรับรางวัลต่อไปนะครับ ก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับท่านผู้ชม คือรางวัลอื่นเนี่ยเรามอบให้กับแขกรับเชิญ เรามอบให้กับคลิปวิดีโอนั้นคลิปวิดีโอนี้ถูกไหมแต่ว่ารางวัลนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมอบให้กับท่านผู้ชมนะฮะก็คือคนที่เข้ามาคอมเมนต์กันนั่นเอง มีผู้ที่ได้รางวัลนี้เพียงคนเดียวและเข้าชิงอยู่คนเดียวสำหรับรางวัลนี้นะฮะมีชื่อว่าเกรียนคอมเมนต์เน้นทุกคลิป รางวัลเกรียนคอมเมนต์เน้นทุกคลิป ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่คุณพอ.ประหยัด
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่
ผมก็ไม่รู้นะว่าคุณเป็นใครนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกได้ก็คือ ไม่ใช่แค่คลิปผมเท่านั้นแหละครับที่คุณมาเกรียนคอมเมนต์นะฮะคุณก็เกรียนคอมเมนต์ไปทุกคลิปเลยแหละครับ แต่ขอมอบรางวัลนี้ให้ละกันในฐานะที่คุณมาเกรียนคอมเมนต์ช่องผมโคตรเยอะเลยฮะล่าสุดที่เท่าที่ผมทราบก็คือเริ่มมีเครือญาติและครอบครัวมากันเต็มเลยนะฮะยังไงก็ขอให้คุณพอ.ประหยัดเนี่ยมาสร้างสีสันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เลิกพิมพ์คอมเมนต์ว่ามึงดูกูตั้งแต่ปีไหนได้แล้วนะครับมันมุกเก่าแล้วเปลี่ยนบ้างอย่าให้กูด่า เอาละครับมาถึงรางวัลสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมสำหรับรางวัลนี้นะฮะเป็นรางวัลที่ควรจะได้รับเป็นคลิปแห่งปี ซึ่งรางวัลนี้มีชื่อว่าคลิปเกรียนแห่งปี KimmY ขอเลือก รางวัลคลิปเกรียนแห่งปี KimmY ขอเลือก ผมขอเลือก โอ้ยมึงจะลีลาอะไรนั่นนะอย่ากินข้าวปั้นจากคนแปลกหน้า TGS Rice Ball เอาละครับ ตอนนี้ก็จบการประกาศรางวัลทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ท้ายสุดแน่นอนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลนะครับ นั่นก็คือรางวัลเกรียนเอ๋ยเกรียนดีต้องมีหน้าที่คอมเมนต์ด้วยกัน รางวัลเกรียนเอ๋ยเกรียนดีต้องมีหน้าที่คอมเมนต์ด้วยกัน ให้ท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์กันมาว่าชอบคลิปวิดีโอไหนมากที่สุดนะฮะไม่ใช่แค่ปีนี้นะฮะรวมไปถึงปีที่ผ่านๆมาด้วยมาทั้งหมดอะคอมเมนต์กันมาตามด้วย #KimmY Awards นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าผมไม่ได้มาพูดกันปากเปล่าอยู่แล้วเรามีรางวัลมอบให้สิ่งที่ผมจะมอบให้นะฮะนั่นก็คือไม้แขวนเสื้อนะครับเอาไว้ใช้ในการเล่นมุก จะบ้าเหรอไม่ใช่เป็นอันนี้นะครับผมซึ่งถ้าใครจำกันได้นะฮะว่ารถคันนี้มาจากกราบอย่างไรให้ถูกต้องนั่นเองนะครับผมแน่นอนครับสภาพมันใหม่มากๆ เอาเป็นว่ามันเล่นได้ก็แล้วกัน <laughs> แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับผู้ติดตามทุกท่านทุกยอดวิวทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์และก็ทุก Subscribe นะฮะที่เข้ามาในวันนี้ขออวยพรนะฮะขอให้ปีนี้เป็นปีที่เริ่มต้นด้วยความสุขแล้วก็เตรียมพบกับความสนุกความบันเทิงความเกรียนแสบของ KimmY ในปีนี้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วเจอกันนะฮะสาวกเกมเมอร์ทั้งหลาย บายเอาคลิปเลิกแล้ว <laughs> ฉลอง เย้เย้เย้ วู้